ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆนักเดินทางที่ผ่านทางมาเปิดกาชากับเกมนี้นะฮะ ก็ต้องเรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ผมได้เล่น Eroica มาครบสองเดือนแล้วเนาะ เออยังเล่นอยู่ ทำไมยังเล่นอยู่วะ <laughs> โอเค แต่ก่อนหน้านั้นต้องบอกว่าตอนนี้หลายๆเกมนะ กาชาก็มาสู่เข้าช่วงฮาโลวีนเนาะ รวมถึงเกมนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็เลย ก่อนที่จะเปิดกาชาเลยอยากจะมาเล่าเรื่องเล่าที่มัน น่ากลัว ให้ฟังกัน อยากฟังไหมอยากฟังไหม ไม่อยากฟังผมก็จะ บังคับให้พวกคุณฟังนะ เออ เอางี้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยคุณ คือจากสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วอ่ะ ผมอ่ะเจอบั๊กร้ายแรงของเกมนี้เว้ย คือพอผมเข้าไปในเกมอ่ะ เข้าไปในผจญภัยอ่ะบทห้า แม่งบังคับเด้งออกเว้ย ทำให้ผมอ่ะ เล่นเกมไม่ได้ ทีนี้ ผมก็เลยไปติดต่อทีมงาน วิธีการติดต่อคือแบบนี้ครับ คือคุณไปที่ฟันเฟืองนะ อ่า แล้วคุณไปที่ Account ไปที่ Support แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ หน้า Help Desk ทีนี้กด Submit Ticket แล้วทีนี้เรากดไปที่ Game Inquiry แล้วเราก็ให้พิมพ์ข้อมูลของเราว่าผมเกิดอะไรบั๊กขึ้น ผมเกิดนู่นนี่นั่นขึ้น เออ แล้วบั๊กของผมคืออะไร ผมก็พิมพ์ไปบอกว่า อ่า ทางทีมงานครับ อ่า บั๊กของผมเนี่ย แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ เออ ไม่ ไม่ใช่ภาษาไทยนะ คุณ ถ้าพวกคุณจะพิมพ์อะไรเงี้ย ก็ต้อง translate เอาหน่อยเนาะ ก็ผมก็พิมพ์ว่า อ่า ทางทีมงานครับ ผมมีบั๊กอย่างนี้ฮะ ตามในคลิปที่ผมแนบเลยอ่ะ มันจะมีให้แนบคลิปแนบไฟล์อะไรได้ด้วยนะฮะ ตรง attachment นะฮะ ก็ตามในคลิปที่ผมแนบนะครับ ผม เกิดปัญหาเล่นบทห้าไม่ได้ พอเข้ามาปุ๊บมันจะติดที่ quest แล้วพอเข้า quest ปุ๊บมันก็จะเด้งออกจากเกมแล้วให้ผม login เข้ามาใหม่เลยครับผม นี่แหละ เอ้ย แล้วผมก็ เอ้ย รอทีมงานเลย รอเลยว่า เอ้ย ทีมงานจะตอบมาว่าอะไร แล้วทีมงานก็ส่งเมลมาครับ และเมลที่ทีมงานส่งกลับมาก็คือ อ่า เราคิดว่าของคุณไม่มีปัญหาอะไรนะคะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ต น่ากลัวไหม น่ากลัวไหม สรุปคือส่งให้ทีมงาน ไม่ได้ช่วย แล้วทีมงานก็มาบอกว่าเป็นที่อินเทอร์เน็ตของผม ทำให้ ตัดขาดจากเซิร์ฟเวอร์ให้เข้ามาใหม่ ให้ลองลบเกมลงใหม่ แล้วมันก็ไม่ได้ผลเว้ย อ่า เริ่มน่ากลัวยัง คือเกมอ่ะ บทห้าบทมาใหม่เราก็อยากเล่น แล้วเราก็ไม่ได้เล่นเว้ย จนผมอ่ะ ก็เลยต้องพิมพ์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  ด้วย Help Desk เนี่ย ไปอีกรอบหนึ่ง ว่าอ่าทางทีมงานครับผมส่งเอกสารไปเพิ่มนะฮะว่า เอ้ย เนี่ย ความจริงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางด้านของโค้ดของเกมมันบั๊กนะฮะ มันเลยทำให้ผมไม่สามารถส่ง quest ได้แล้ว quest มันก็บั๊กแล้วก็ทำให้ผมออกจากหน้าหน้าต่างนี้ ทางทีมงานก็ น่าจะเอาใจใส่ผู้เล่นมากเลยฮะ เรื่องหน้าขนลุกอันที่สองก็ได้เกิดขึ้น ทางทีมงานได้ตอบผมมาฮะ ตอบเหมือนเดิมเลย นี่บอทหรือคนตอบวะครับเนี่ย น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราจะได้เล่นไหมเนี่ย บทห้าเนี่ย ผมไม่ยอมแพ้ฮะ ผมพยายามหาข้อมูลอย่างสุด ที่สุดแล้ว ส่งข้อมูลเมลไปอีกทีหนึ่งฮะ อ่ะ แต่ไม่ต้องทายนะว่าเขาตอบกลับมาว่าไง เหมือนเดิมครับ นี่เป็นไง เรื่องผมน่ากลัวไหมน่ากลัวมากนะ น่ากลัวจะเลิกเล่นเกมนี่แหละ แต่สุดท้ายแล้วผมก็ลองไปเข้า Discord ของ Community ของเกมนี้ แล้วก็ไปคุยกับ Developer ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ผมทำมาเกือบทุกวิธีแล้ว จนต้องมาเข้า Discord เนี่ยเป็นวิธีสุดท้ายแล้ว แล้วพอผมเข้าไปใน Discord ปุ๊บ อ่ะ ผมก็ไปที่ Report Bug ใช่ไหมมันจะมีห้อง Report อยู่ พอผมเข้าห้อง Report ปุ๊บ ผมก็ไปแท็กเขาเลย ว่า จี เอ็ม Muto ครับ จี เอ็ม Muto นี่คือเป็น เป็นแบบ develop ของเกมนี้แหละนะ เป็นคนเขียนโค้ดเขียนอะไรโปรแกรมของเกมนี้แหละ ผมก็จิกหัวเขาเลยว่า เฮ้ย ของผมเนี่ย มันบั๊กนะ มันไม่ใช่บั๊กธรรมดานะ มันน่าจะเป็นบั๊กจากเกมนะแต่ผมส่งไปที่ Help Desk แล้วอ่ะ คุณมาบอกว่า นี่มันเป็นอยู่ที่ระบบโครงข่ายอินเทอร์เน็ตผม มันไม่ใช่ แล้วผมลอง uninstall เกมแล้วเอาให้มันเข้าใหม่แล้วมันก็ยังเล่นไม่ได้ คุณช่วยอะไรผมได้บ้างเปล่า ไม่เกินหนึ่งวันฮะ เขาตอบมาว่าเขาแก้ให้ผมละ อืม จบสรุปนะ ไอ้หน้า Help Desk อะไรเนี่ยไร้สาระฮะ ลืมๆมันไปฮะ ถ้าคุณติดบั๊กฮะ เข้า Discord ลบลืมๆเนี่ยไอ้นี่ลืมๆมาเลยเข้า Discord แล้วก็ไปที่ Report Bug ฮะ แล้วก็ไป Contact จี เอ็ม Muto จบทุกคน นี่แหละเรื่องน่ากลัวของผม นะแล้วก็เป็นคติสอนใจคือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ต้องไปยุ่งไอ้ระบบไอ้ Help Desk อะไรหาล่างเนี่ยฮะ เข้าไปใน Discord ติดต่อ จี เอ็ม ติดต่อคนพัฒนาโดยตรง แล้วเขาก็จะแก้ให้คุณจบ done Happy Ending ไปต่อไปเราไปในส่วนของเปิดกาชาดีกว่า อย่าเสียเวลากันเลย เอ๊ะ ยังสิ หรือไปเลยดี ไปเลยดีกว่า ไป บ๊ายบาย มามาถึงเวลาเปิดกาชากันแล้วฮะ ตอนนี้ก็เป็นกาชาของน้องไอรินะฮะ แต่เป็นเวอร์ชั่นของฮาโลวีน ซึ่งต้องบอกนะณปัจจุบันเนี่ย เพชรของผมก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปที่น่าจะเข้ามาเนี่ย เป็นตู้ฮาโลวีนตัวต่อไปเป็นตัวที่น่ารักมาก เพราะฉะนั้น อาจจะไม่เปิดจนหมดนะ ขอเปิดสักห้าทีก็พอสำหรับไอริมาก็มานะลูก ไม่มาก็อย่ามา แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันเรามาดูก่อนดีกว่าครับ ว่า น้องไอริเนี่ยมี skill ของน้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ไหนดูซิลูก มามา ฮาโลวีนปาร์ตี้ไอรินะฮะ skill ที่หนึ่ง ทำ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับหนึ่งเป้าหมายนะฮะ แล้วก็ถ้าอัพแผน A กับแผน B เนาะ แผน A ก็จะทำให้มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ เพิ่ม buff ติด debuff hit นะให้กับตัวเองหนึ่ง turn หรือไม่ก็ ไปทำให้ตีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ตัวศัตรูเนี่ยจะติด ลดอัตราต้าน debuff นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อืม โอเค skill ที่สองล่ะ skill ที่สอง อ่า โจมตีใส่ศัตรู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งเป้าหมายนะฮะ แล้วก็มีโอกาสติด นอนหลับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ stack นอนหลับเนี่ย หนึ่ง turn นอนหลับก็คือถ้าเกิดว่าโดนตีก็จะตื่นนะ แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะฮะ ส่วนอัพแผน A ก็จะทำให้เพิ่มโอกาส อ่า ไม่ใช่เพิ่มโอกาสสิ ต้องพูดว่าโจมตีตัวที่หลับเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนแผน B ก็จะทำให้นอนหลับเพิ่มขึ้นหนึ่ง turn จากหนึ่งก็เป็นสอง turn เนาะ ดูยังไม่ค่อยน่าสนใจแฮะ แต่ทุกคนรู้ไหม มาที่ skill ที่สาม นี่ไง โอ้โห อะไรครับเนี่ย น้องเขามี skill ใหม่นะฮะ skill ออกจาก field นะฮะ ว่าง่ายๆก็คือ skill สามของน้องเนี่ยก็คือจะทำให้ เราเลือก monster หนึ่งตัวใช่ไหมศัตรูหนึ่งตัวเนี่ย ออกจาก field ไปเลยฮะ ออกไปเลย ไอ้ศัตรูที่ออกจาก field เนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้เลยฮะ จนกว่าจะถึงเวลาที่เขาจะได้กลับมานะ ซึ่งเวลาที่เขาจะได้กลับมาคืออะไร มีอยู่สองวิธีก็คือหนึ่ง ถึง turn เรา หรือสองคือตัวของ ตัวของเราเนี่ยถูก damage นะฮะ มันจะนับเป็นหนึ่ง stack แล้วถ้าเกิดว่า stack ครบสาม อย่างเช่นว่าเราโดนตีสามครั้ง หรือว่าเราอาจจะมีได้ turn มาสามครั้ง หรืออาจจะได้ turn สองครั้งโดนตีหนึ่งครั้งก็ว่าไป แต่พอครบสาม stack เนี้ย มอนที่โดนส่งไปอิเซไคเนี่ยก็จะกลับมาฮะ เออ ยังงงงๆอยู่เนาะ skill ออกจะงงๆ แต่ว่ามันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ ตรงที่ว่าไอ้ศัตรูที่กลับมาเนี่ย มันจะโดน damage เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum เอช พี นะฮะ เออ ว่าง่ายๆก็คือหลอด เอช พี มีเท่าไหร่หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เจ๋งไหมล่ะ เออ แล้วก็ยังมีโอกาสที่ว่ากลับมาจากอิเซไคแล้วจะนอนหลับอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่เยอะอะไรสักเท่าไหร่ อาจจะเรียกว่าแทบไม่ติดเลยก็ได้ แต่แต่แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นยังไง แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าศัตรูเป็นบอส หรือว่าเหลือศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวใน map นะฮะ เขาบอกว่าจะเปลี่ยนจากการทำ damage ไปอิเซไคเนี่ย ให้เป็น ทำ damage ไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะฮะ ก็คือถ้าให้ผมเดาก็คือถ้าเป็นบอสหรือว่าศัตรูหรือแค่ตัวเดียวเนี่ย ก็จะไม่มีใครทั้งสิ้นน่ะถูกส่งไปอิเซไคแล้ว แต่ จะทำ damage โดยตรงกับเลือดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อืม แล้วถ้าอัพแผน A เนี่ยก็จะเพิ่ม damage เนี่ยจากการที่กลับมาจากอิเซไคเนี่ย อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า เนาะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่รวมถึงตัวบอสนะฮะ อืม ก็น่าเศร้านิดนึง แล้วก็แผน B ก็คือ Max Stack เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งก็คือกลับจากอิเซไคยากขึ้นนะฮะ ก็คือจากที่ว่าจะต้อง กลับจาก สาม stack ก็เป็น สี่ stack เป็นตัวที่ผมมองว่าน่าจะใช้ในบอสได้อยู่นะ เพราะมันหัก damage เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ น่ะ พวกตัวที่มัน damage อ่ะ พวกตัวที่แบบเขาเรียกอะไรนะ เลือดแบบสูงๆเลยอ่ะ เออ เราหักได้เยอะอยู่เนาะ ก็เป็นตัวที่ถือว่าน่าสนใจนะ อาจจะเรียกว่าเก่งเลยนะ แต่ยังไม่แน่ใจยังไม่เคยลองใช้ ต้องลองใช้ดูก่อนถึงจะเรียกได้ว่าเก่งได้เต็มปากนะ อันนี้เรามาแค่อ่าน skill ไง แต่ก็อย่างที่ว่านะฮะ ให้แค่ ห้าสิบ roll เท่านั้น เพราะว่าเรายังมีน้องอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่ดูแล้วน่ารักมาก อยากได้ เพราะฉะนั้น ไอ้นี่ ห้าสิบ roll ออกเถอะลูก มา อย่าเรื่องมากนะลูก เอา สิบ ตั๋วฟรีก่อน ไป ห้าสิบ roll นะฮะ เรามีแค่ ห้าสิบ roll นะลูก มาอันแรกก็ทองแล้ว อ่า ไอริเอ้ย ฉันอุตส่าห์เลือกเธอเป็นตัวแรกเลยนะ เพราะฉะนั้น เอาล่ะ ไม่อยากใช้ตั๋วแล้ว ตั๋วมันเหลือแค่หนึ่งใบ เอาไป ออก ออก ออกได้แล้ว จะได้ไม่เจ็บเยอะ ออกมานะ ออกมา ออกมาไหม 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 ใช่ไหม ใช่ไหม yes โอ้โห เนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกว่ารักแท้ รักแท้ไม่แพ้ระยะทางไม่แพ้อะไรทั้งสิ้นฮะ แพ้ตัวเองนี่แหละ พูดอะไรวะ <laughs> ยี่สิบโลครับ ทุกคนฮะ ทุกคนจงปลาบปลื้ม นี่แหละคือ ดวงอันแท้จริงฮะ หากใคร อยากได้ดวงแบบนี้ กด subscribe อะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่า อย่า อย่าไปเชื่ออะไรที่งมงายอย่างนั้นนะฮะ <laughs> อันนี้ก็แค่ดวงดี เออ โอ้ยแต่ ยี่สิบ โลอย่างนี้เรามีโอกาสได้เปิดน้องอีกคนนึง ขอบคุณมากไอริ นะตามธรรมเนียมฮะ ต้องชินให้ได้แล้ว พอเปิดตัวละครได้ปุ๊บก็จะมาขายของกันเลย มา ไหนๆก็ได้ไอรีแล้วเรามาดูดีกว่าครับว่าสมควรทำเป็นห้าดาวไหม skill มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง อ๋อ ก็ไม่ได้น่าทำห้าดาวขนาดนี้นี่หว่า skill แผน A แผน B ควรจะทำห้าดาวไหม อืม ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวทำห้าดาวขนาดนั้นอะตอนนี้นะ เก่งไหมก็น่าจะเก่งแหละ นะ น่าจะแหละ แต่คุณ คุณต้องมาดูนี่ ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เขากำลังจะเข้ามาในเกม อ่า ไม่ใช่นาย นี่ คุณเห็นนี่ไหม น้องคนนี้ ตู้ต่อไปนะคุณ ถ้าคุณไม่ติดปัญหาไอลงไอรีดูว่าเก่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมต้องไปลองใช้รีวิวดูก่อนว่าเก่งไหม โอ้โห must have ฮะ ผมขาวโลลิต้า must have must have เป็นแวมไพร์ด้วย must have ยังไงก็เปิด การันตีก็เปิด บอกเลย must have must have จริงๆ เออ <laughs> ยังไม่เห็น skill เลยนะ must have แล้ว อืม จริงๆ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไหนๆก็มาหน้านี้นะ ผมมีอะไรให้ดู คือถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้ไอริใช่ไหมไอริฮาโลวีนนะ สิ่งที่คุณจะได้ priority อย่างหนึ่งคือในร้านค้าครับ คุณสามารถที่จะซื้อตัวของคอเนี่ยของไอริได้นะฮะ คุณเห็นนี่ไหมที่เป็นของที่มันมีสัญลักษณ์ไอริอยู่ข้างบนเนี่ย ของพวกเนี้ย จะต้องมี ฮะ เดี๋ยวหน่อยนะ ห้าดาวเหรอ โอ้ my god โอ้โห กินหนักไปนะน่ะ โอ้กินหนักนะ คุณต้องอัพไอริเป็นห้าดาวฮะ คุณถึงจะ คุณถึงจะซื้อ ไอตัวคอของไอริโอ้พูดพูดผิดเลย โอ้พอเจอเห็นว่าเป็นห้าดาว ตอนแรกผมไม่นึกว่าเป็นห้าดาวไง ตอนแรกผมนึกว่ามันเปิดได้ก็สามารถซื้อแล้วอะโอ้โห แพงอะไอแพงนี่ไม่ใช่ตัวนี่นะ มันคือการอัพไอริเป็นห้าดาวเนี่ยแพง โอ้โห Miracle Book สองชิ้น ไอ้นี่สามชิ้น Awakening จะคุ้มไหมเนี่ย ไหนๆ ขอลองดูเอฟเฟกของไอ้นี่หน่อย เออปะเราเราไปดูเอฟเฟกของตัวการ์ดกันหน่อย การ์ดของไอริทำอะไรได้เนี่ย มันคุ้มไหมเนี่ย โอ้โทษที ผิด เปิดผิด โอ้เบลอร์เลยผม เบลอร์เลยจริงๆ เมื่อกี้พอเห็นว่าห้าดาวนี่แบบ บ้าไปแล้วอะถ้ามันไม่คุ้มก็อย่าอย่าไปนั่นเลยคุณ ไหนดูซิ นี่ผมมีทุกใบแล้วเนี่ย เออยกเว้นใบใหม่ ไหน อ่าฮะ passive ฟื้นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อ อะไรวะ อ่า the number อ๋อ ฟื้นเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อจำนวน จำนวนทีมของเราเนี่ยมีจำนวนมากกว่าศัตรู คือยังไงอ่ะ คือพอมีจำนวนมากกว่าปุ๊บมันเด้งเลือดอัตโนมัติเลยเหรอ อ่าฮะ แล้วอันนี้ให้เลือดใครอ่ะ ให้เลือดแค่ตัวของคนที่สวมใส่ใช่ไหม น่าใช่แหละ ก็คือเพิ่มเลือดให้คนที่สวมใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อศัตรูของเราเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่า พวกพวกของเรานะ ก็ปกติมีสี่สี่ใช่ไหม สมมุติว่าเราฆ่าได้หนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะฮิว สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีสาม หรือส่งไปอีเซไก อ๋อ แต่ถ้าเกิดส่งไปอีเซไกมันก็สแปมสแปมได้เรื่อยๆไง ก็คือไปอีเซไกปุ๊บ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เลือด แล้วก็กลับมาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มันก็ได้อยู่เนาะ อืม ก็ดูดีนะฮะ แล้วก็ skill ที่เป็น skill active นะฮะ เป็น อ่า เด้งเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ กับ ฝ่ายพันธมิตรเราทุกตัวยกเว้นตัวของคนที่ใส่เนี่ย อ่า ก็คือตัวของ Halloween Party ไอริ อือฮึ อ๋อ โอ้ ใช้ยากนะเนี่ย ก็คือ จะ เด้งเกจ turn เนี่ยให้กับเพื่อนเราทุกคนนะฮะ ยกเว้นตัวเอง เมื่อ โจม อ่า เมื่อกำลังต่อสู้กับ ศัตรูของเรา แล้วก็ ทำให้ศัตรูของเราเนี่ยเปลี่ยนจำนวน หลังจากใช้ ไอ้ตัว skill เนี่ย ก็คือพอใช้ skill นี้ปุ๊บ ต้องไปต่อสู้ ต้องให้ไอริไปต่อสู้เนี่ย แล้วก็ส่งตัวศัตรูเนี่ยไปอิเซไก ถึงจะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ เออ ยากอยู่นะ โอ้ แล้วถึงจะเพิ่มเด้งเกจเพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนดูซิว่าเต็มเพิ่มเท่าไหร่ สี่สิบ โอ้ เยอะอยู่ ถามว่า must have ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจด้วยว่าผมจะทำไอริสี่ดาวด้วย เพื่อที่จะซื้อไอ้นี่ได้ โอ้ย เกมมันเหลี่ยมนะเนี่ย เอ๊ะ อันนี้ผมยังไม่ได้เช็ค ผมขอลองไปเช็คดูหน่อยนะทุกคน ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้เขายังแถมอยู่ปะนะ อ้าว เขายังแถมอยู่ แสดงว่า ไม่ อ่ะ ไม่ อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับทุกคน ไม่จำเป็นที่ต้องไปปลดไอริห้าดาวก็ได้ ฟาร์มอีเวนต์ฮาโลวีนให้ถึง แต้มสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ตัวของคอมาเหมือนกันเนาะ โอเค โอเค ทุกคน ถ้าเดี๋ยวได้ไอริแล้วเก่งยังไงก็เดี๋ยวจะมา ทำคลิปมั้งให้ทุกคนดูเนาะ แต่แน่นอนนะฮะ ลาวี่นะฮะ must have ฮะ คันนี่ซะขนาดนี้ ผมขาว โลลิ โลลิต้า แวมแวมไพร์ must have ทุกคนเชื่อผม must have must have จริงๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตาม แต่อย่าลืมนะว่า ลาวี่เนี่ย must have อย่าลืมไปเปิดกันด้วย สุดยอด โชคดีทุกคนฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปลาวี่แหละ หรือไม่ก็อาจจะมีคลิปอื่นก่อนหน้านั้นที่ลงมา ก็ถ้าถูกใจก็ subscribe ให้ด้วยฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจที่เปิดกาชาได้เร็วเกินไปก็ subscribe ให้ด้วยครับ กดไลค์กดถูกใจอะไรเรียบร้อยแต่อย่าลืมที่สำคัญที่สุดก็คือลาวี่ must have ฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว บาย อ่ะ ลาวี่ must have ครับ อย่าลืม ทดสอบไอริในบอสนะฮะ น้องหนูไอริ มามาเอาไปเต้ เต้เอาไปคือลือนะคือลือ เรามาดูกันว่าเราจะสามารถส่งบอสไปอีเซไคก็ไม่ได้นะ เพราะบอสมีตัวเดียวนะฮะ อ่าฮะ ส่งบอสไปอีเซไคไม่ได้
お前はもう死んでいる。何？
อืม แต่ ได้บอสประมาณหนึ่งหลอดนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย จัดว่าได้อยู่หรือเปล่า อ้าว แล้วไอรี่หายไปไหนอะ ลาสไตรค์ ไอรี่เอาไปเลยลูก ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดูซิว่าทำคะแนนได้เท่าไหร่ ลองดู ไปเลยลูก go to อิเซไกนะจ๊ะ วิ่ง อ่ะหายไปแล้ว แล้วพอเราตีปุ๊บ อ่ะ มันก็จะกลับมา เลือดลดสินะ Stealth cannot be selected ไอ้ไอ้ลูกน้องนี่ อะ อ้อ หายไปเลย ตีลูกน้องก่อน เชง เอ๊ะ นี่ฉันฉันก็ใส่ของให้เธอแล้วนะ ไม่เข้าใจ นี่จะให้ออสลาห้าแบกคนเดียวเลยเหรอ นี่ใจคอจะให้เธอแบกคนเดียวเลยงั้นเหรอ โอ้ my god นี่ นี่มาโชว์ใครนะครับเนี่ย โอ้ my goodness อะไรครับเนี่ย สกิดหรือข่วนฮะ ไปออสลาห้าไป ไปออสลาห้าไปแล้วฮะ สุดยอดเลยฮะ เก่งมากฮะ มาเด เออ สร้างขึ้นมา คนเรานะ มีโลกอยู่ด้วยกันหลายใบ ใบนี้ สามใบสองบาทห้าสิบรู้จักป่ะ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ขายสองใบสามบาทห้าสิบ ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะใช้ความสามารถของออสลาห้า ไปตบมัน ตายซะอีชนี ลาก่อน สรุปเรามา อ่ะ เรา เรามา <laughs> เรา เรามา เรามา รีวิวไข่นะ ป่ะ ไม่ต้องเปิดหรอกไอรี่อะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หรือผมใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเก่งก็ได้ แต่สำหรับตอนนี้ผมรู้สึกมันไม่เก่งว่ะ โอเค เลิกเลิกเลิกแยกย้ายแยกย้ายไป กลับบ้านกลับบ้าน